สวัสดีครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำตัว พุกตะปูนะครับ ปกติผมก็จะใช้พุกเหล็กนะครับ ในการติดตั้งพวกงานที่จะต้องยึดติดกับพวกปูนอะไรพวกนี้นะฮะ ครับ แต่ว่าพอดีตั้งแต่ผมมาเจอพุกตะปูเนี่ยคือมันใช้งานง่ายครับ ง่ายกว่าพุกเหล็กเยอะเลย นะครับผมก็เลิกใช้พุกเหล็กไปเลย อันนี้คือผมจะมาสาธิตวิธีการใช้งานนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือในกรณีถ้าผมจะติด ไม้นะครับ กับเสาปูนเนี่ยโอเค เราก็เลือกไซส์พุกตะปูให้ใกล้เคียงกับตัวรูที่เราจะติดตั้งนะครับ วิธีการใช้งานเลยก็คืออันนี้ผมก็จะคลายเกลียวมันขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็แหย่เข้ารูไป นะครับ แค่นี้แล้วเราก็ทำการ ตอกตรงนี้เข้าไปเลย เท่านี้ครับ วิธีการใช้งานที่เขาบอกว่าพุกตะปูเลยก็คือมันตอกเหมือนตะปูเลย แค่นี้ครับ เรียบร้อย แน่นมาก นี่ครับ เท่านี้เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เราแค่ตอกเข้าไปนะครับ ถ้าเราจะถอดเราก็แค่คลายทิ้งนะครับ ครับผม ก็เพื่อนๆสามารถไป หาซื้อมาใช้ลองใช้ดูได้นะครับ อันนี้ก็เรียกว่าพุกตะปูนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ ก็มีหลายไซส์หลายขนาดครับ ตัวใหญ่ๆก็มี ก็เลือกขนาดไซส์ที่เราต้องการนะครับเอามาใช้งานได้ง่ายดีครับ แล้วก็ ใช้งานง่ายกว่าพุกเหล็กเยอะเลย ก็ฝากไว้ด้วยครับผม